ส่วนพรรคอื่นๆนะคะอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยนะคะที่มีการนำผู้สมัครแล้วก็สมาชิกไปลงพื้นที่หาเสียงในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดsongkhlaค่ะโดยเฉพาะในเขตสองซึ่งก็มีทางด้านนายเจษฎาพงษ์ชูแก้วนะคะผู้สมัครของพรรคปรากฏว่าก็มีการลงพื้นที่ไปขอคะแนนเสียงและก็เป็นภาพน่ารักค่ะที่ทางด้านของผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยไปเจอกับพรรคชาติพัฒนากล้ามีการโอบกอดกันอย่างน่ารักนะคะหลายคนบอกว่าการเมืองเห็นภาพแบบนี้แล้วชื่นอกชื่นใจค่ะ บรรยากาศการหาเสียงนะคะของสสที่จังหวัดsongkhlaก็เรียกว่าคึกคักกันทุกพื้นที่ทุกเขตละค่ะวันนี้ไปดูของพรรคภูมิใจไทยกันบ้างนะคะของคุณเจษฎาพงษ์ชูแก้วหรือว่ารองรักผู้สมัครสสเขตสองหมายเลขเก้าก็ลงพื้นที่ไปในเมืองหาดใหญ่ทั้งบริเวณตลาดโก้งโค้งตลาดกิมหยงตลาดทุ่งเสาวัดเกาะเสือถนนสายรัตนอุทิศแล้วก็ตลาดหาดใหญ่ในก็มีประชาชนให้กำลังใจนะคะบริเวณสองข้างทางโดยเฉพาะที่ตลาดหาดใหญ่ในค่ะปรากฏว่าระหว่างที่มีการเดินหาเสียงก็ไปเจอกับผู้สมัครของอีกพรรคหนึ่งก็คือหมายเลขแปดของพรรคชาติพัฒนากล้าก็คือคุณจุรี นุ่มแก้วหรือคุณจุรีดาวติ๊กตอกค่ะซึ่งก็เป็นจังหวะที่ทั้งสองคนไปเจอกันปรากฏว่าเป็นภาพน่ารักผู้สื่อข่าวบอกว่าแหม่ช็อตนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เห็นภาพเนี่ยต้องเสียดายจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นจังหวะที่คุณจุรีเนี่ยนะคะโผล่เข้าไปโอบกอดกับรองรักซึ่งก็มีการตบบ่าตบไหล่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกลายเป็นภาพที่ทุกคนบอกว่าเห็นแล้วประทับใจถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งทางการเมืองเพราะว่าลงสมัครกันคนละพรรคในเขตเดียวกันแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ต้องมาทำงานอาสาเพื่อพี่น้องประชาชนถึงแม้วันนี้จะยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครจะคว้าเก้าอี้ในพื้นที่เขตสองแต่วันนี้เห็นแล้วว่าการเมืองสร้างสรรค์การเมืองที่ทุกคนเจอหน้าเจอตากันแล้วยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสโอบกอดนะคะแล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกันกลายเป็นภาพที่เราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนักในการแข่งขันทางการเมืองในรอบนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพื้นที่จังหวัดsongkhlaโดยเฉพาะในเขตสองเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันของพรรคการเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์รวมถึงพรรคชาติพัฒนากล้าที่ทุกคนถือว่าเป็นตัวเต็งของพื้นที่เขตสองทั้งสิ้นซึ่งเราก็มีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของรองรักหรือว่านายเจษฎาพงษ์ชูแก้วที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอกันด้วยไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
พรรคเห็นชอบในวาระแรก แต่สุดท้ายกลัวภูมิใจไทยจะชิงความได้เปรียบ ก็เลยไม่ให้ผ่านสภา ตอนนี้กฎหมายเลยค้างอยู่ กัญชามีข้อกฎหมายมีข้อบังคับ ภูมิใจไทยสนับสนุนจำไว้นะครับว่าภูมิใจไทยสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์เพื่อรักษาโรคนะครับ อันนี้เป็นที่ ยอมรับของแพทย์แผนไทยนะครับ เป็นที่ยอมรับของผู้ป่วยโรคโรคมะเร็ง ผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับ ผู้ป่วยเหน็บชานะครับ ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดันนะครับ ซึ่งแพทย์แผนไทยนะครับ ได้ถือว่ายอมรับในกัญชาเพื่อรักษาโรค และภูมิใจไทยก็ยืนยันว่ากัญชาที่ภูมิใจไทยสนับสนุน กัญชาเพื่อรักษาโรคเท่านั้นนะครับพี่น้องครับขอฝากให้พี่น้องเข้าใจใหม่นะครับทุกวันนี้ที่โดนโจมตีว่าเสรีพีกันเยอะทั่วมันมีกฎหมายรองรับคือกฎกระทรวงของสาธารณสุขที่ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ลงนามในกฎกระทรวงเพื่อควบคุมการใช้กัญชาอยู่ทุกวันนี้